สวัสดีค่ะ วิธี ทำตัวเนี้ยค่ะ เดี๋ยวโค้ชนิตยาให้ดูนะคะโค้ชนิตยาก็ซื้อของโครงการหลวงเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกอะค่ะ แล้วข้าวโพดเนี่ยมันจะมีน้ำนมของข้าวโพดเยอะมาก แต่เราจะทำยังไงล่ะคะ เพื่อให้คนที่เป็นน้ำตาลในกระแสเลือดก็ทานได้ แล้วมันจะบล็อกน้ำตาลในกระแสเลือดด้วยค่ะ ตัวนี้มันแต่เทคนิคไม่ตอนที่เราจะเอาข้าวโพดไปต้มนะคะ เราล้างก่อนให้สะอาด แล้วก็ตรงใยเนี่ยค่ะ เพื่อนข้าวโพดตัวนี้จะมีประโยชน์มากเลยนะคะ อย่าทิ้งนะคะ แกะตรงนี้ค่ะ หักครึ่งอะค่ะ แล้วก็เนี่ยเอาซังข้าวโพดเนี่ยกับเปลือกข้าวโพดเนี่ยแบบที่โค้ชนิตยาทำให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยโค้ชนิตยาเอาไปต้มทั้งแบบนี้เลยนะคะ ตัวซังข้าวโพด แล้วก็หักข้าวโพดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่หักข้าวโพดให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วลงไปต้มนะคะ แกนกลางของข้าวโพดเนี่ยมันจะมีวิตามินเป็นสารโฟลิกนะคะ มันจะช่วยให้ ลดน้ำตาลในกระแสเลือดนะคนต้มทั้งฝักเนี่ยไอตัวสารตัวนี้มันไม่ออกมานะคะ ต้มประมาณ 20 นาทีเองก็จะสุกแล้วค่ะ ให้หักนะคะ เพราะบางสารโฟลิกตัวนี้จะไม่ได้ออกมา เพราะตัวเราก็จะได้ตัวสารธรรมดาแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ลดการเกิดต้อด้วยค่ะ ต้มทั้งเปลือกข้าวโพด แล้วก็ตรงหนวดข้าวโพดเนี่ยโพดมาจะไม่รู้ จะแกะตรงนี้ทิ้งหมดเลย ถ้าเราแกะตรงนี้ทิ้งหมดนะ เราจะไม่ได้สารอาหารครบ เพราะวิตามิน A วิตามิน B และวิตามิน C นะคะ เนื้อข้าวโพดเนี่ยเราแอนโทไซยานินเราได้อยู่แล้ว ป้องกัน เกิดความจำเสื่อมการชะลอวัยนะคะ จะแล้วแต่ทำยังไงล่ะคะ ที่เราจะได้ให้มันได้มากกว่านั้น ก็ต้อง เทคนิคคือต้องหักข้าวโพดตัวเนี้ยเอาไปต้มแล้วทั้ง ไอ้ฝอยๆตัวเนี้ยต้องทั้งหมดเลยค่ะ สุกแล้วเนี่ยน้ำตัวนี้อย่าทิ้งนะคะ เราต้มข้าวโพดสุกแล้วเสร็จนะคะ เราก็ฝานข้าวโพดอะที่สุกแล้วอะออกจากแกน เราจะมีแกน เราใช้ช้อนขูดๆนะคะ ตัวนี้มันจะมีประโยชน์เลยตรงเมือกตรง เราก็ใส่ในเครื่องปั่น แล้วก็เอาน้ำเนี่ยค่ะ ผสมลงไปนะคะ น้ำที่เราต้มเนี่ยนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอาใส่ในโถปั่น ให้ท่วมข้าวโพดนิดนึง อย่าดีข้าวโพดน้ำมันจะออกมาข้น ต้องให้เกินข้าวโพดมานิดนึงอะค่ะ แล้วน้ำข้าวโพดจะไม่ข้น ถ้าข้นเกินไปอะบางคนจะ รู้สึกมันจะหนืดๆอะ เพราะมันแบบคล้ายๆจะเป็นแป้งๆนิดนึง แต่จริงแล้วถ้าเราใส่น้ำตรงนี้แล้วมันจะไม่เป็นแป้งเลยนะคะ ท่วมข้าวโพดมานิดนึง ถ้าใส่เกินจากนั้นแล้วมันจะแบบ ใสเกินไปอะคุณค่าทางอาหารมันก็จะได้ปั่นข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ เราใช้ผ้าขาวบางอ่ะกรองก่อนน้ำที่ข้นอย่างเงี้ยตัวกากมันจะออกไป สารอาหารอยู่ในน้ำตัวเนี้ยแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นทานได้1อาทิตย์หลายโรคมาก ต้อกระจก เป็นต้อหัวใจเบาหวานมะเร็งนะคะ ตัวน้ำข้าวโพดมันมีประโยชน์มากๆ แต่เด็ดๆเนี่ยจะออกมาแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆโค้ชนิตยาก็บ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดี